สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ เรื่องนี้คุณหานบอกว่าเป็นเรื่องจริง ที่เกิดกับเพื่อนสนิทของเขา ที่มีชื่อว่าเบียร์ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2519 ตอนนั้นคุณหานและเพื่อนๆ ทำงานเป็นกรรมกรอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ในเวลาเลิกงานก่อนกลับบ้าน คุณหานกับเพื่อนๆ ก็จะพากันไปนั่งกินข้าว ที่ตลาดเป็นประจำ ในกลุ่มเพื่อนของคุณหาน ก็จะมีแฟนกันทุกคน แต่คุณหานไม่มี รวมทั้งแฟนของเบียร์ที่สวยเอามากๆด้วย เป็นถึงระดับดาวกรรมกร ในไซต์งานเลยก็ว่าได้ และในกลุ่มเพื่อนของแฟนเบียร์ ก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ผิวสองสี ทำงานกรรมกรเหมือนกัน อยู่ในไซต์งานนี่แหละ ผู้หญิงคนนี้ ชอบมองเบียร์ด้วยสายตาที่มีเสน่ห์เอามากๆเลย ด้วยความที่เบียร์ เป็นคนปากไวเจ้าชู้ ก็เลยแซวไปเรื่อย รวมถึงน้องผู้หญิงคนนี้ก็เช่นกัน คุณหานและเพื่อนๆมองตามน้องคนนี้ไป แล้วก็สังเกตว่า เวลาน้องแกยิ้มดูมีเสน่ห์เอามากๆจนกระทั่งวันหนึ่ง แฟนเบียร์ไม่สบาย คุณหานและเพื่อนๆ ก็ไปกินข้าวที่ร้านเดิม โดยที่แฟนเบียร์ไม่ได้มาด้วย แน่นอนว่า น้องผู้หญิงคนนี้ ก็จะมารอเบียร์อยู่เหมือนกัน น้องแกเดินมานั่งตรงข้ามกับเบียร์ ซึ่งมีคุณหานแล้วก็ไอ้พัน เพื่อนอีกคนนั่งอยู่ด้วย น้องมันพูดกับเบียร์ว่า พี่คะ หนูน่ะชอบพี่มาก หนูรักพี่ พี่เลิกกับแฟนพี่ แล้วมาอยู่กับหนูได้ไหม เบียร์มันตอบกลับไปว่า พี่น่ะมีแฟนแล้วน้องก็รู้ สวยกว่าน้องอีก ไปหาคนอื่นเถอะนะ น้องผู้หญิงหน้าเสีย มองหน้าเบียร์เหมือนจะร้องไห้ ก่อนจะลุกเดินจากไป ผ่านไป 2-3 วัน น้องผู้หญิง ก็ไม่มานั่งกินข้าวที่ร้านนี้เลย พวกผมก็บ่นเบียร์มันว่า มึงนะพูดแรงไป จนวันหนึ่ง ตอนที่จะไปขึ้นรถกลับบ้าน น้องผู้หญิงคนนั้น ที่หายหน้าไป 2-3 วัน ก็มาดักรอเบียร์ที่รถ แล้วก็บอกว่า พี่นะไม่ชอบหนูก็ไม่เป็นไร หนูก็คงจะกลับบ้านที่สุรินทร์ อาจจะย้ายที่ทำงานด้วย แล้วน้องก็จับมือเบียร์พร้อมกับยื่นน้ำเปล่าให้เบียร์ เบียร์มันก็เปิดดื่มทันที แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เบียร์มันก็เปลี่ยนไป ตอนอยู่ที่ไซต์งานก็บ่นหาแต่น้องผู้หญิงคนนั้น บอกอยากจะย้ายออกจากบ้าน ไปอยู่กับน้องเขา ไอ้ที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือ มันบอกเลิกกับแฟนมันเอาดื้อๆเลย แล้วก็กลับบ้านไป ทะเลาะกับพ่อแม่ เก็บข้าวของไปอยู่บ้านน้องผู้หญิงคนนั้น พวกผมห้ามก็ไม่ฟัง จนเกือบจะวางมวยกับไอ้พันด้วยซ้ำไป คุณหานกับเพื่อนๆเฝ้าคอยดูพฤติกรรมเบียร์ สิ่งที่เห็นได้ชัด นั่นก็คือว่า หน้าตามันหมองคล้ำ ปากซีด ผอมซูบลงเหมือนกับศพ คุณหานกับเพื่อนๆ เคยตามไปดูที่บ้านน้องคนนั้น ก็เห็นมันอยู่กับน้องเขา กอดจูบน้องเขาตลอดเวลา คุณหานและเพื่อนๆ เริ่มสงสัยและคิดว่าที่เบียร์มันเปลี่ยนไปเหมือนคนละคน ไอ้เบียร์มันต้องโดนของแน่ๆ และไอ้ของเนี่ยมันคงแรงเอามากด้วย เพราะคุณหานเคยแอบเอาสร้อยพระ ไปคล้องคอมันก็ไม่หาย ผ่านไป2 สัปดาห์ ที่ไซต์งานจะจัดงานฉลอง เนื่องจากงานใหญ่เสร็จ เบียร์มันก็ไม่อยากไป มันอยากอยู่กับน้องคนนั้น แต่ทางบริษัทที่เป็นผู้จ้างบังคับเลยจำใจไป วันฉลองมันก็ต้องนั่งดื่ม นั่งกิน ซึ่งบริษัทที่เป็นผู้จ้าง จัดเสิร์ฟไว้บนโต๊ะเรียบร้อย ซึ่งเป็นโต๊ะจีนที่ทางบริษัทจ้างมา ในระหว่างที่พวกผมนั่งดื่มนั่งกินกันอยู่นั้น สายตาผมกับไอ้พันก็ไปเจอพระธุดงค์เดินแบกกลดผ่านไป ผมกับไอ้พันเดินตามหลังท่านไป ท่านก็เดินเข้าป่าข้างทาง เดาว่าท่านต้องมาปักกลดแถวนี้ แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆ คุณหานและพันเดินเข้าป่าข้างทางไป ก็เห็นกลด จากนั้นก็นั่งคุกเข่ากราบหน้ากลด มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเดินออกมา ท่านยิ้มแล้วก็บอกว่า เพื่อนโยมคนนั้นกำลังอยู่ในอันตราย คืนนี้พาเขามาหาอาตมานะ จะทำพิธีถอนให้ ตอนที่ท่านพูด สายตาไม่ได้มองคุณหารและพัน แต่ว่าท่านมองผ่านพวกคุณหารและพันไป พอหันไปดู ก็เห็นเบียร์มันกำลังเดินผ่านไป เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึง3 ทุ่ม พวกผมออกอุบาย ชวนเบียร์ไปเดินเล่นแถวแถวป่าแก้เบื่อ เดินไปจนจะถึงกฎของหลวงพ่อแล้ว เบียร์มันก็เกิดสะดุ้ง แล้วกำลังจะหันหลังวิ่งหนี พันมารีบกอดตัวมันไว้ ส่วนคุณหารเอาสายสิญจน์ที่หลวงพ่อให้มา มัดมือมัดตัวเบียร์ สักพักก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน ออกมาจากปากเบียร์ คุณหารกับพันอุ้มมันมาไว้ ที่หน้ากฎของหลวงพ่อด้วยความกลัว หลวงพ่อท่านจุดเทียนหนึ่งเล่ม ส่องให้เห็นหน้าเบียร์ ที่กำลังตาเหลือกและน้ำลายไหล ออกจากปากตลอดเวลา และที่น่าขนลุก มันก็คือ เหมือนมีลูกอะไรปูดนูนวิ่งไปมาทั่วร่างกายเบียร์ หลวงพ่อท่านบอกว่ามันเป็นผีตายโหง ที่อยู่ในร่าง มันจะวิ่งหนีออกไป แล้วหลวงพ่อท่านก็สวดคาถาบทหนึ่ง ให้ผีตายโหงที่อยู่ในร่างของเบียร์มาคุยกับท่าน จึงได้รู้ว่าน้องผู้หญิงคนนั้น ทำคุณไสยใส่เบียร์ โดยใส่ลงไปในน้ำ ในวันนั้นที่มันกินนั่นแหละ ซึ่งน้องต้องไปเสพสมกับหมอผี เขาถึงจะทำให้ส่วนที่หน้าบ้านน้องเขา หมอผีคนนั้น ก็เอาดินเจ็ดป่าช้า มัดใส่บาตรแตกฝังไว้ ไอ้ที่เลวร้ายที่สุด น้องเขาเอากางเกงใน เปื้อนประจำเดือน ไปไว้ใต้หมอนที่เบียร์นอน ส่วนข้าวที่ทำให้เบียร์กินทุกวัน ก็เอาผ้าอนามัยเปื้อนเลือด มาเผาไหม้เกรียม แล้วก็ป่นทุบใส่จานให้เบียร์กิน ส่วนน้ำที่นำมาหุงข้าว หรือนำมาให้เบียร์ดื่มกิน ก็เป็นน้ำที่ล้างน้องสาวของตัวเอง คุณหานและพันทั้งกลัวทั้งสงสารเพื่อน จนน้ำตาซึม จากนั้นหลวงพ่อท่าน ก็เอาสายสิญจน์มาปั้นให้เป็นรูปลูกกลอน แล้วยัดใส่ปากเบียร์ ไม่ถึง5 นาที มันอ้วกออกมา มีแต่น้ำคล้ำดำๆเหม็นมาก แล้วก็ยังมีเส้นผมอีกกระจุกใหญ่ออกมาด้วย แล้วท่าน ก็ให้คุณหาร และพัน เอาน้ำมนต์อาบให้มัน หลวงพ่อท่านยิ้มแล้วก็บอกให้ พากลับไปได้หายแล้ว พอเช้ามา เบียร์มันก็กลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้ง พองานฉลองจบลง ผ่านไปได้วันสองวัน ก็ได้ยินข่าวว่า น้องคนที่ทำของใส่เบียร์ กลายเป็นคนเสียสติ เดินแก้ผ้าออกจากบ้านไปถึงปากซอย ส่วนคุณหานและเพื่อน ลองไปขุดหน้าบ้านของน้องเขาดู ก็เจอรูปปั้นดินและบาดแตกจริงๆ ผ่านเรื่องนี้ไป พอช่วงไม่มีงาน เบียร์มันก็ไปบวชให้พระธุดงค์รูปนั้น